ก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ก็มีความยินดีอย่างมากค่ะที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน เมืองหลวงเก่าของประเทศไทยเนาะ เมื่อกี้เราก็ได้ฟังอาจารย์ เดชาไปพร้อมๆกันพอดีตัวเองเนี่ยมาในสายวิชาการ มีหลายๆอันเนี่ยที่ฟังแล้วก็ ไม่อยากจะแก้ตัวแทนเนาะแต่กำลังจะบอกว่าจริงๆงานวิทยาศาสตร์เป็นงานสนับสนุนงานแพทย์แผนไทยคือถ้าเรามาดูดีๆอ่ะ วันนี้ดีใจมากเลยที่ได้เข้ามีโอกาสได้มานั่งฟังที่อาจารย์เดชาพูดเพราะจริงๆตัวเองนะเป็นคนที่ทำ เป็นคนที่ได้รับมอบหมาย ให้ดูแลในเรื่องการทดสอบความปลอดภัย ของ กัญชาขององค์การเภสัชกรรมคือขององค์การเภสัชกรรมเนี่ยก่อนที่จะเอาออกมาขายเขาก็จะต้องเอาไปทดสอบเมื่อกี้ที่บอกว่าอยู่ในงบประมาณเนี่ยเยอะมาก เยอะมากเลยที่จะต้องทำแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือยืนยันความปลอดภัยก่อนที่จะเอามาให้คนใช้ พอเราออกมาแล้วผลมันชัดเจนตัวนี้มันถึงได้เอาออกมานะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ทำในตอนนี้มันเป็นเรื่องของเราต้องช่วยกันแพทย์แผนไทยมีองค์ความรู้เรื่องแพทย์แผนไทยมีสูตรที่ชัดเจนวิทยาศาสตร์เกิดมาทีหลังหรือเดินมาทีหลังก็มีหน้าที่ไปพิสูจน์ให้ซิว่าที่แพทย์แผนไทยมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรแล้วมันได้ผลจริงไหมมันปลอดภัยจริงไหมซึ่งวันนี้ค่ะโดยส่วนตัวดีใจมากที่ได้ยินได้มีโอกาสมานั่งฟังอาจารย์เดชาพูดเพราะครั้งแรกเนี่ยบอกตรงๆเลยค่ะเวลาพูดถึงน้ำยาถึงไอ้ตัว น้ำมันกัญชาของอาจารย์เดชา แล้วเราก็ได้ยินอันนี้ต้องพูดอย่างนี้เราได้ยินคนบอกว่าเป็นกัญชาที่มาแบบนู้นมาแบบนี้แต่วันนี้เรามานั่งจริงๆเนี่ยของอาจารย์ทำโดยจะถึงจะใช้วิธีเป็นวิธีที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษเป็นองค์ความรู้เดิมแต่อย่างน้อยมันได้พิสูจและตัวเลขที่อาจารย์ให้ดิฉันยืนยันนะคะเพราะเป็นคนทำ ว่าปลอดภัยเพราะสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันไม่ได้เกินค่ามาตรฐานที่เราทำแล้วแต่อันนึงที่เราเจอเลยก็คือสมมุติว่าถ้าเราอันนี้เล่าประสบการณ์แล้วกัน ถ้าเราเอากัญชาเนี่ย ในปริมาณเยอะๆครั้งเดียวที่เราเห็นคนคลุ้มคลั่งมันมีผลจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องมีงานวิทยาศาสตร์เข้ามาเพื่อสนับสนุนว่า มันควรจะไม่เกินเท่าไหร่ล่ะแล้วมันถึงจะปลอดภัยซึ่งวันนี้เนี่ยข้อมูลพวกนี้มันออกมาเราก็เลยจะมาบอกให้ฟังนะคะว่า ถ้าเราจะทำเราจะใช้กัญชา มันควรจะใช้กันแบบไหนหรือถ้าเราจะเอากัญชาไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์ไปทำนู่นทำนี่มันควรจะดูเรื่องอะไรบ้างนะคะวันนี้จริงๆเราบอกว่า เราได้หัวข้อมาบอกว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพจากกัญชา พอเวลาเราพูดถึงผลิตภัณฑ์สุขภาพจากกัญชาเนี่ย มันมากมายก่ายกองข้างนอกเห็นเป็นไหมคะเต็มไปหมดเลยในตอนนี้แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเองเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรคะผลิตภัณฑ์สุขภาพมันเกิดขึ้นมาเนื่องจากในตอนนี้คนเริ่มกลับไปสู่ วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมหลายคนเริ่มประจักษ์แล้วว่าการที่เรามาใช้ ยาแผนปัจจุบันในหลายๆตัวมันเกิดมาจากการสังเคราะห์แล้วมันเป็นการรักษาแบบมุ่งเป้าไปหยุดอาการตรงนั้นทันทีเพื่อให้มันดีขึ้นแต่จริงๆมันไม่ได้มาปรับสมดุลเมื่อกี้อาจารย์เดชาพูดเราฟังแล้วข้อดีของกัญชงกัญชาก็คือมาปรับสมดุลในร่างกายของเราให้เป็นปกติเพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายมันเป็นปกติเองในร่างกายมันจะบอกไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาต่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในลักษณะของอาการเหมือนเมื่อกี้ที่พี่ผู้หญิงถามนะคะ ถ้ามันรุนแรงแล้วมันจะมารอเพื่อให้มาใช้ยาสมุนไพรไทยยาแผนโบราณแบบนี้เนี่ยในเบื้องต้นเราก็ต้องหาวิธีอื่นเข้าไปทำเพื่อให้มันพ้นจุดวิกฤตแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะเอาแบบไหนที่จะมาใช้แล้วมันจะดีกับเราถ้าเราเป็นคนที่ปฏิบัติเราเป็นคนที่มีความรู้เราเป็นคนที่หาข้อมูลที่ชัดเจนพวกนี้เราก็เอามาปรับใช้กับเราสุดท้ายทุกคนเนี่ยมันจะมีความเหมาะสมในแต่ละวิธีการรักษา ผลการรักษาส่วนใหญ่ที่เวลาหมอหรือเขาจ่ายยาเขามาจากองค์รวมเหมือนที่อาจารย์เดชาพูดอะมาจาก 200,000 คนมารักษาโรคนั้นโรคนี้หายถ้าเราเอาแบบ isolate เหมือนที่บอกเอาเฉพาะ THC CBD เข้ามาทำไมเขาต้องเอาตัวเลขกันเยอะๆเพื่อจะได้ตัวเลขเหมือนที่อาจารย์เดชาทำนั่นแหละ ว่ามันปลอดภัยเพียงแต่ ของแพทย์แผนไทยมันเป็นการเก็บข้อมูล ทำไปรักษาไปเก็บข้อมูลไปเพิ่มพูนไปแล้วก็มาหาค่าย้อนหลังแต่ ในวิธีการศึกษาของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มันไม่มีโอกาสที่จะไปเพราะไม่มีคนไข้เดินเข้ามาหาเราแบบนั้นเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีการวางระบบการศึกษาวิจัยเพื่อให้ได้ผลการทดลองที่เชื่อถือได้มันจะเลยเหลื่อมกันนิดๆแต่วันนี้ค่ะตัวเองนะรู้สึกว่า มันเป็นโอกาสทองเนาะของคนไทยที่มีสมุนไพรอยู่เยอะแยะในประเทศไทย ถ้าเราไปดูนะคะมันจะมีทุกอย่างเลยที่เราเข้าไปที่เรากินผักทุกชนิดในบ้านเราอะซึ่งมันมี เขาสำรวจครั้งสุดท้ายเพื่อจะไปดูว่ามันมีกี่ตัวที่มันสามารถนับเป็นยาจริงๆมัน มีมากกว่านั้นนะคะแต่ว่าตัวที่เรามีมันก็เป็นหมื่นๆตัวแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะกินอะไรมันเป็นสมุนไพรทั้งหมดสมุนไพรมันมีความเป็นยาอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมานั่งดูว่าเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเข้ามาดูซิว่าถ้าเราจะพัฒนายาพวกนี้เราจะทำให้ดีหรือแตกต่างจากคนอื่นได้อย่างไรตัวอย่างเช่นการพัฒนากัญชงกัญชาของต่างประเทศเขามาจากกัญชงกัญชาแท้ๆ แล้วเขาก็ได้ผลเฉพาะด้านแท้ๆแต่ถ้าเราล่ะในวันนี้ถ้าเราจะเอาสมุนไพรไทยเราเข้าไปใส่ด้วยมันจะเป็นยังไง จากตรงนี้เองนะคะเราจะเห็นว่าตลาดสมุนไพรของเราเองแม้กระทั่งในประเทศไทยเราเองเนี่ย มันก็จเจริญเติบโตขึ้นเพราะว่าคนเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยกินผักเยอะๆท้องผูกก็ไปกินอะไรที่มีกากใยถ้าเป็นเบาหวานก็ไปกินมะระขี้นกถ้ามันเป็นความดันสูงก็ไปกินขึ้นช่ายถ้าเราอยากจะต้านการอักเสบเราก็จะไปกินขิงประมาณอย่างนี้มันก็จะเป็นถ่ายทอดองค์ความรู้ที่พูดกันมาเพราะฉะนั้นในตรงนี้เองเนี่ยเขาก็จะมองดูว่าเป็นยังไงบ้างประเทศไทยเมื่อปี 63 นะคะต่อปี 64 เนี่ย เราเนี่ยมีการเจริญเติบโตมีการใช้สมุนไพรเพิ่มขึ้นถึง 10.3% นะคะ แล้วก็มีการใช้สมุนไพรเพิ่มขึ้นมากกว่าประเทศเจ้าพ่อเจ้าแม่สมุนไพรเดิมก็คือจีนญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีถึง2เท่าญี่ปุ่นปีที่แล้วนี่ต้องบอกว่าลดลงจากโควิดเพราะว่าของเขาอะปลูกไม่ค่อยได้ เกาหลีกับจีนก็มีการใช้ลดน้อยลงในขณะเดียวกันของไทยเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นเยอะมาก แล้วเขาก็บอกว่าตอนแรกอะ เมื่อปี 60 มีโอกาสได้เข้าประชุมเขาบอกว่าเราจะทำสมุนไพรออกแล้วจะต้องขายได้เป็น2เท่าเมื่อสิ้นสุดแผนที่ปี 64 แต่เมื่อโควิดเข้ามาทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะมันไม่เป็นไปตามเป้ามันมีการใช้แต่มันชะงักมันทำเกิดความเสียหายให้แก่ตัวชุมชนที่เริ่มเข้าไปปลูกสมุนไพรตามแผนการพัฒนาประเทศโดยหวังว่าจะมีการซื้อมีการส่งออกจะทำให้ชีวิตดีขึ้นแต่เมื่อเวลาโควิดเข้ามาทุกอย่างมันพังหมดเพราะฉะนั้นคนปลูกสมุนไพรส่วนใหญ่เป็นยังไงคะ สลบกันเป็นแถวเลยเพราะฉะนั้นเราก็เข้ามาดู แต่ระหว่างการปลูกสมุนไพรที่สลบมันมีอยู่ตัวหนึ่ง ที่ขึ้นมันมาแทน มันยังผิดกฎหมายอยู่มันยังเป็นที่ไม่ต้องการของความเป็นจริงหลายๆอันของการค้าเราพบว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราขายสมุนไพร แบบผิดกฎหมายนี่แหละได้ถึง 7,000 ล้านบาทนะคะเฉพาะในตลาดในประเทศไทย ทั้งที่ตลาดข้างนอกเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 300,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นในตรงนี้มันเป็นโอกาสทองละที่เราจะเดินเข้าไปได้ไหมแต่เดี๋ยวเราจะกลับมานั่งคุยตัวที่ขออาจารย์เดชาพูดไว้ต่อ แต่ ตัวนี้ค่ะสมุนไพรไทย ถ้าจะพูดเหมือนที่ไปถ้าเราใช้ตามภูมิปัญญาชาวบ้านที่ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงยาจะใช้โดยวิธีพื้นบ้านเรามันก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายมันเราสามารถช่วยตัวเองได้ถ้าเรามีองค์ความรู้เราก็องค์ความรู้นั้นมาดัดแปลงแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าโรคมันเกิดไปแล้วแล้วมันไม่สามารถที่จะใช้วิธีธรรมดาหรือรอได้สมุนไพรเป็นอะไรที่ใช้แล้วดีนะคะอันนี้ยืนยันแต่มันใช้ระยะเวลานานที่จะได้ผลมากกว่ายาสมัยแผนปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอช่วงเวลาวิกฤตที่จะมีความจำเป็นที่จะต้องให้หายบางครั้งเราก็ต้องไปดูยาแผนปัจจุบัน เสริมด้วยสมุนไพรแต่พอเวลาพูดตรงนี้ปุ๊บเราไปหาหมอแผนปัจจุบันเขาว่ายังไงคะ ไม่ให้ใช้ระหว่างยามากินยานี่ห้ามไม่ให้ใช้สมุนไพรเพราะเขาบอกว่าในเรื่องของสมุนไพรไทยเรายังขาดการบริหารจัดการนะคะ ศึกษาวิจัยแล้วก็ยืนยันให้เขาได้ว่ากินแล้วมันไม่ทำลายตับมันไม่ทำลายไตในจำนวนที่กินเนี่ยมันปลอดภัย พอที่จะให้จ่ายยาให้คนไข้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะใช้ในเรื่องตรงนี้เราก็มีความจำเป็นละค่ะที่จะต้องทำพวกนี้ให้มันเป็นเชิงประจักษ์กินแล้วมันดีอย่างไรแบบไหนอย่างไรประเดี๋ยวตอนท้ายนะคะเราจะพูดถึงในส่วนประกอบของสมุนไพรกัญชงกัญชาที่เราจะทำเนี่ยมันมีข้อดีอะไรแล้วมันควรที่จะไปใช้ในเรื่องอะไรแบบไหนยังไงนะคะ